โอเค เรามาถึงโฮมสเตย์แล้วนะครับโฮมสเตย์ที่แม่นะนะครับ เออของอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วเราก็เห็นบรรยากาศสวยงามนะครับ ดูรอบๆมันเป็นบรรยากาศแบบป่าๆนะครับ สุดยอด แล้วก็ที่พักก็จะเป็นแบบพวกกระท่อมนี่ครับจะรู้สึกเหมือนชาวบ้าน แล้วพี่พี่ตาก็จะเตรียมที่พักให้นะครับ เดี๋ยวเรา แบกของลงไปนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวแม่ชื่ออะไรครับ
แม่แม่ผงเจ้า
เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมครับ
เจ้า
แล้วก็พี่ ครับ
ที่พักตรงนี้เจ้าอืม
อ๋อ
มีตรงระเบียงมีที่
บรรยากาศน่าอยู่มาก ไม่ต้องมีแอร์เลยใช่ไหมครับ
มันต้องมี
ลมธรรมชาติก็เย็นอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่าประเทศไทยใครๆก็นึกถึงความร้อนคืออากาศร้อนใช่ไหมครับ
เจ้า
แต่มาเชียงใหม่ขึ้นบนดอยที่เชียงดาวก็เจอกับความหนาว
หนาวเจ้าหนาว
บ้านข้าอยู่บนดอย เมฆหมอกลอยเต็มฟ้า อยู่กลางพงพนา อยู่ตามประสาคนดอย
แล้วพี่ตาครับจะไปไหนกันต่อครับ
ตอนนี้เราจะไปดูการเก็บใบเมี่ยงใบชา
อ๋อใบเมี่ยงใบชา
ฮะใบเมี่ยงใบชาฮะ
ใบเมี่ยงกับใบชามันต่างกันไหมครับ
อ่าต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
แต่แยกจะจะเก็บชาก็ได้จะเก็บเมี่ยงก็ได้
ครับต้องเห็นด้วยตาถึงจะเข้าใจครับเพราะว่าตอนนี้ก็นึกนึกภาพไม่ออกเลย
ครับ
ไปกันเลย แล้วตะกร้าใหญ่ขนาดนี้ทำไมอ่ะจะใส่ใบชาขนาดนี้เลยเต็มเลยใช่ไหม
ใส่เต็มเลยใส่เต็มเลย
โอ้โหเยอะมากพอใส่เสร็จแล้วมันมันจะหนักไหม
หนักหนักหน่อยหน่อยเออใจใจ
อ๋อ ขาไปไม่หนักขากลับโอ้โหหนักใช่ไหมครับ <laughs> ต้นเขาปลูกเองหรือว่ามันขึ้นเองหรือไงครับ
เดิมเนี่ยมันออกตามธรรมชาตินะ
อ๋อ
แล้วคนก็ขึ้นมาอยู่
อ๋อ
ก็เก็บแล้วปลูกเสริมด้วยประโยชน์ของมันน่ะไอ้ถ้าถ้าถ้าใบแก่ครึ่งครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไปทำเป็นหมอนใบชา
หรือว่ามี
อ่าไอ้ ถ้าใบอ่อนมันเอาไปทำเมี่ยง ถ้าเก็บทั้งใบทั้งยอดเอาไปทำชา
กินตอนนี้ได้เหรอ
ได้ฮะ
ได้
ทำให้ตื่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคลองกินดูนี่ครับ โอ้โห ขมอ่ะ ขมปีอ่ะ โอ้โห
วิธีเก็บเลยบอกว่าถ้าเก็บเก็บเก็บชาน่ะเก็บทั้งใบ แต่เก็บเมี่ยงน่ะเก็บครึ่งใบ
เก็บขึ้นมา
อ๋อ
ดำเก็บให้เต็มเลยนะถ้าไม่เต็มไม่ให้กินข้าวนะเย็นนี้
อ๋อเหรอโอเค
รักไม่ยุ่งขอมุ่งแต่งาน อยากมีเงินล้านกลับบ้านก็คงสบาย
จะบงการอะไรมาดำก็จะทำตามอย่างเต็มที่นะครับ จะเป็นคนใช้ที่ดี ดีไหม
กลัวกลัวไม่ได้กินข้าวเนาะ
อ่าใช่
ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นนะ
เห็นไหมครับประจบนิดหน่อยครับจะได้กินข้าว ผู้ใหญ่ครับไม่ทราบว่านอกจากอาชีพผู้ใหญ่ครับไม่ทราบว่านอกจากอาชีพเก็บใบชาแล้วยังมีอาชีพอื่นๆไหมครับ
ในในหมู่บ้านฮะยังมีอาชีพเสริมอื่นอีกหลายอย่างครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่บอก
มีอะไรบ้างครับ ยังไม่บอกเลย
เดี๋ยวจะพาจะพาไปดู เดี๋ยวรอราดำเก็บให้เต็มก่อน
โอเคเก็บให้เต็มก่อนครับโอเค
ครับผม
อาดัมขยันทำงานก่อนนะครับ
ชิเมจอได้ ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมาชิเมจอได้ชิเมจอได้ชิเมจอได้เอาหัวใจเธอมา
โอเคเรามาที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับทีนี้เราจะไปทำอะไรกันต่อครับ
ทำภาษาพื้นเมืองว่าทำลูกเต๋าแต่ภาษากลางเรียกว่าลูกชิด
ลูกแต๋วคือภาษา
ลูกเต๋าลูกภาษาพื้นเมืองเนี่ย
เต๋าเหรอ
อ่าเต๋า
อ๋อนึกว่าแต๋วแบบตุ๊ดแต๋วแบบเนี้ยฮ่าฮ่าก็ตุ๊กก็ติ้งฮิฮิฮิ
ภาษากลางเรียกว่าลูกชิดที่เอามาทำร่วมมิตรเนี่ย
อ่า ลูกชิดใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่ทำรวมมิตรอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม เชิญเลยครับ
อดัม ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับ
สวัสดี
อ่าสบายดีไหมครับ
สบายดี
รูปหล่อจังเลย
รูปหล่อจังเลย
อ่า เราลูกสาวมาจากอะไรครับ มันเป็น
เป็นต้นเป็นต้น
เป็นต้นใช่ไหมครับ
เป็นต้นออกพวง
เป็นผลไม้ใช่ไหมครับ
ผลไม้เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมัน
แล้วก็ลูกมันก็ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปต้มเลยครับ
ต้มอดัม
อ๋อคิดว่ากลัวเหรอไม่เป็นไรทำทำ อ่า